สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะพบกับวันนี้นะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ ตอนที่สามนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมดูไปพร้อมๆกันนะพี่ชายนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จัดกันให้เหมือนเดิม ยี่สิบ รายการนะครับ กับพระปิดตาหนุมานรวยพันล้านครับนะฮะรุ่นนี้ก็จะเป็นรายการของผมก็จัดมาเป็นรายการนำเลิกนะครับ ทั้งองค์นะฮะทุกองค์นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันพี่ชายนะครับ ว่าชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะครับ รายการแรกครับนะ เดี๋ยวเรามาลุยกันรายการที่หนึ่งกันเลยฮะรายการที่หนึ่งขอนำเสนอครับมาฮะ รายการที่หนึ่งครับ เปิดออกมาครับพี่ชาย รายการนี้นะครับ เนื้อดำใบลานตะกรุดสามกษัตริย์ครับพี่ชายรายการแรกครับ รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยบาทนะฮะ เลข code number หมายเลขยี่สิบหกครับ รายการที่หนึ่งนะฮะ ต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองรายการนี้เป็นเนื้อดินลังต่อปิดทองคำแท้หน้าหลังฮะเลข code number นะครับ องค์นี้หมายเลขหกสิบสี่ครับ รายการนี้ขอสามร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่ชาย รายการที่สองฮะ ต่อมาครับนะฮะ รายการที่สามฮะ รายการที่สามครับ เปิดกันมาฮะ รายการที่สามเปิดออกมา โอ้โห พี่หน้ากากเงินเยอะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีนะครับ หน้ากากเงินสะดือพลอยแดงครับ เลข code number หมายเลขสามสิบหกรวมกันได้เก้าฮะ รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่สามครับพี่ชายนะฮะ สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่โอ้โห มาแล้วฮะ รายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพลดำหุ้มทองคำสะดือพลอยแดงหนุมานนะฮะ ใจเพชรนะฮะ โอ้โห ขอดูเลข code number หน่อยพี่จ๋า เลข code number หมายเลขสิบแปดครับ รวมไว้ใต้เก้าฮะ รายการนี้ครับ โอ้โหนะครับ แบ่งปันเหมือนเดิมพี่ชาย หนึ่งพันห้าร้อยบาท รายการนำเลิกนะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ชาย รายการนี้ฮะ โอ้โห รายการที่สี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชาย รายการที่ห้านี่ฮะ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังคะอยู่เหมือนเดิมพี่ชาย นี่ฮะ รายการที่ห้ามาอยู่กันต่อฮะ รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาครับ โอ้โห รายการนี้เป็นเปิดมาเป็นเนื้อว่านจินดามณีฮะ ตะกรุดทองคำสามดอกครับพี่ โอ้โห เลข code number นี้ครับ หมายเลขสามสิบเอ็ดฮะ เลข code number หมายเลขสามสิบเอ็ดฮะ รายการนี้ครับ รายการที่ห้า เนื้อจินดามณี ตะกรุดทองคำสามดอกพี่โอ้โหรายการท็อปๆเลยนะพี่ๆท่านใดนะครับชอบรายการจินดามณีรายการนี้ห้ามพลาดครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทได้ไปเลยพี่ชายตะกรุดทองคำสามดอกครับนะฮะโอ้โห ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่รายการถัดไปเป็นรายการที่หกฮะ รายการที่หกเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรลงยาพิเศษฮะโอ้โหองค์นี้สวยมากเลข code number หมายเลขห้าสิบหกรายการนี้ลงยาพิเศษสวยจริงครับพี่ลงยาพิเศษสวยจริงๆครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับที่สามร้อยห้าอุ้ยสามร้อยห้าสิบบาทไม่ได้แล้วแต่เท่ากันนะครับรายการนี้เอาไปพี่ลงยาพิเศษเอาไปสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทครับพี่ชายรายการนี้ฮะเนี่ยถ้าพี่จับคู่องค์ไหนก็เดี๋ยวมาลดให้พิเศษให้แล้วกันนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดนะฮะนี่รายการที่เจ็ดเรามาลุยกันต่อฮะรายการที่เจ็ดเปิดขึ้นมาฮะ โอ้โหรายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกสะดือทองคำแท้หัวใจหนุมานทองคำแท้ครับโอ้โห อีกหนึ่งรายการท็อปพิเศษนะฮะมาเลยฮะทองคำแท้ด้านหลังก็ทองคำแท้โอ้โหเลข code number หมายเลขแปดนะฮะโอ้โหองค์นี้ต้องขออนุญาตนะฮะถ่ายรูปหน่อยนะครับแป๊บนึงพี่นะผมขอพับก่อนอีกหนึ่งรายการท็อปพี่เนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกสะดือทองคำแท้หนุมานหัวใจทองคำแท้ด้านหลังฮะแล้วที่สำคัญนะครับเลข code number หมายเลขแปดเลขรวยด้วยพี่จ๋าเลข code number หมายเลขแปดเลขรวยด้วยรายการนี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมแบ่งปันให้พี่ครับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทปิดมาได้ครับนี่ฮะโอ้โหอีกหนึ่งรายการพิเศษนะฮะโอ้โหทุ่มท่วมกันไปเลยพี่ทุ่มท่วมกันไปเลยฮะรายการนี้ฮะรายการที่เจ็ดครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเทาผงธูปปิดทองคำแท้หน้าหลังฮะนี่ฮะปิดทองคำแท้หน้าหลังพี่เลข code number เลขยี่สิบเก้าฮะรายการนี้แบ่งปันที่พี่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่พี่ที่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่แปดฮะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพับอ่าทองคำแป๊บนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ เก้าอ่ะ มาองค์นี้มาเนี่ยมาอย่างนี้เลย รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกรวมพุทธคุณเลี่ยมกรอบมาจากวัดครับพี่ นี่ฮะตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกครับ เลข code number นะครับหมายเลขอะไรเอ่ย เลข code number หมายเลขอยู่ด้านล่างนะพี่นะ มองไม่เห็นยี่สิบห้าหรือเปล่านะรายการนี้เลี่ยมกรอบมาจากวัดและตะกรุดเงินแท้สามดอกครับ นี่ฮะ เนี่ยเนื้อก้นคกรวมพุทธคุณนะพี่นะตรงนี้หนึ่งดอกนี้สองดอกตรงนี้สามดอกนะ รายการนี้ตะกรุดเงินสามดอกรายการนี้แบ่งปันที่พี่นะครับที่สี่ร้อยบาทพอพร้อมเรียกมาจากวัดพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เลยครับกระเด็นมาอยู่ตรงนี้ฮะนี่อะไรครับจะให้โชคเราหรือเปล่ารายการนี้รายการที่สิบขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับโอ้โหไม่ใช่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อดินหลังต่อนะปิดทองคำแท้หน้าและหลังฮะเลข code number นะครับองค์นี้หมายเลขหกสิบครับรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนี้เท่าทุนนะพี่นะราคาจองรุ่นนี้ถ้าพี่ๆที่เข้าใหม่จะไม่รู้ทราบราคาจองราคาจองรุ่นนี้อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะพี่ชายซึ่งนะฮะไมน้องถึงขายขาดทุนนะครับน้องขอถั่วๆพี่น้องไปถัวกับรายการบนนะรายการบนน้องจึงขอพี่ๆนะครับอย่าต่อน้องเลยแต่รายการล่างๆกลางๆลองๆน้องจัดให้ราคาพิเศษแล้วพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ โอ้โหรายการที่สิบเอ็ดมาเป็นเนื้อว่านเกสรลงยาพิเศษนะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับรายการนี้จะแบ่งปันให้พี่อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันให้พี่อยู่ที่สี่ร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะครับนะฮะแต่ถ้าจับคู่องค์ไหนก็เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพิเศษให้ลดได้นิดหน่อยพี่ชายนะครับต่อมารายการที่สิบสองเปิดขึ้นมาฮะรายการที่สองเปิดมารายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีฮะปิดทองคำแท้หน้าและหลังพี่ชายโอ้โหนะจินดามณีฮะยังไงครับยังไงก็หมดพี่ชายรายการนี้เลข code number หมายเลขสี่สิบครับแบ่งปันให้พี่นะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทรายการพี่สำหรับเนื้อจินดามณีฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะโอ้โห องค์นี้เนื้อว่านเจ้าน้ำเงินนะฮะหน้ากากมหาชนวนครับเลข code number หมายเลขห้าสี่สิบห้าพี่นะครับเลข code number หมายเลขสี่สิบห้าครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสามฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โห รายการนี้ครับเนื้อขาวสมเด็จหน้ากากปิดทองคำแท้ฮะ รายการนี้เนื้อขาวสมเด็จหน้ากากปิดทองคำแท้ครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบเก้าฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลขสิบเก้าครับรายการนี้ปิดทองคำแท้รายการนี้น้องขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะโอ้โหนะทุ่มท่วมอ่ะทุ่มท่วมครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานตะกรุดเงินเก้าดอกฮะ เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับ เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดรายการนี้ตะกรุดเงินเก้าดอกเนื้อดำใบลานหรือเปล่าพี่นะครับผมดูใบแป๊บนะครับอ้าวโอเคเนื้อดำใบลานพี่โหดๆนะฮะ เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่นะครับ ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบห้าฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบหกฮะ สิบหกเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะ ก้นครกตะกรุดเงินสามดอกครับเลข code number หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลขห้าสิบเอ็ดครับรายการนี้ขอแบ่งปันนะครับพี่ๆนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบหกฮะ มาลุยกันต่อนะครับรายการถัดไปที่เป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อดินลังต่อตะกรุดเงินสามดอกเลข code number หมายเลขสี่สิบห้ารายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับพี่ชายรายการที่สิบแปดเปิดขึ้นมาครับ รายการที่สิบแปดเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานตะกรุดสามกษัตริย์เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เอาไปสามร้อยรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับพี่ชาย รายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อเขียวก้านมะลิโรยจีวรโรยตะไบทองโรยผงงาช้างเลข code number หมายเลขสามสิบเก้ารายการนี้เอาไปพี่คลาสสิกสวยๆอย่างนี้เอาไปสามร้อยบาทครับรายการที่สิบเก้าเอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายของ อี พี ของวันนี้ฮะ ต่อเป็นตอนที่สามนะครับ นี่ฮะขออนุญาตเปิดกันต่อเลยปั๊บโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากมหาชนวนเลข code number หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลขเจ็ดครับรายการนี้เอาไปสามร้อยรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบนะครับวันนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ